ค่ะ
ครับ
แล้วต้องบอกว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยกองละครหลาย ๆ กองเนี่ยก็หยุดพักงานกันไป เมื่อวานนี้ก็กองละครหนึ่งในทรวงเขาเปิดกลับมาทำงาน แล้วก็นั่นเป็นกองละครกองแรก ๆ เลยที่เชิญสื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศการถ่ายทำ
อืม
กองลูกชายเขา
กองลูกชาย
คือไม่ไปได้ไงอ่ะนะ
เออ
อ้าวฉากไปถ่ายกันที่โรงพยาบาลนะคะ ซึ่งฉากโรงพยาบาลเนี้ยเป็นฉากที่เคยถ่ายเรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์มาแล้วด้วย
อ๋
อ๋อ
ฉากเห็นเจมพันผ้า
อ
โอ้นั่นเจมส์เหรอเนี่ย
พันแผล เป็นคนป่วยที่ดูดีมากปากแดงมาก
เออดูดิ
เออลูกเขาหล่อตลอดนะคะไก่
เห็นพันผ้า เห็นพันผ้าพันแผลขนาดนี้ก็เพราะว่าในเรื่องเนี่ยพระเอกคือคุณหนึ่งเนี่ยเขาต้องประสบอุบัติเหตุ แล้วคุณปุ้มนางเอกน้องญาญ่าเนี่ยก็ต้องเริ่มแบบเป็นช่วงเวลาที่เริ่มเห็นอกเห็นใจ
อืม
เริ่มแสดงความรักแล้วเมื่อวานเนี่ยถือเป็นฉากฟินๆของพระเอกนางเอกเพราะก่อนหน้านี้เวลาเข้ากองนะก็จะเป็นฉากที่พระเอกนางเอกเขาพ่อแง่แม่งอนตีกันตลอดเวลาไม่เคยเห็นคุณหนึ่งคุณปุ้มนี่เขาจะรักกันสักที
อืม
ฉากนี้ถือเป็นฉากหวานๆแล้วก็ฟินได้จับไม้จับมือได้โอบได้กอดไปดูความหวานของคุณหนึ่งคุณปุ้มกันดีกว่าค่ะ
อืม ครับ
งานนี้หนุ่มเจมส์คงฟินอะได้จับมือยาย่า
ใกล้ชิดกัน
ยาย่าใกล้ชิดญาญ่า
เออนะแต่ว่า
และหลายคนจะเป็นห่วงอาการแพ้แมงกะพรุนของญาญ่าเพราะก่อนหน้านี้ช่วงปีใหม่บอกคุยกับคุณแม่ปลาแม่ปลาบอกว่าน้องเนี่ยแพ้
เออ
ตรงเนี้ยเป็นแบบถึงเป็นไข้เลยเรียกว่าแผลเนี่ยเมื่อวานก็ให้ทีมข่าวไปถามว่าเป็นยังไงบ้างอาการดีขึ้นยังเพราะว่าเห็นว่าแพ้ค่อนข้างเยอะน้องบอกตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วแล้วก็มีการไปล้างแผลทุกวันเรียกว่าก็แต่มันต้องใช้เวลารักษาเพราะว่าค่อนข้างจะแพ้กับแผลเอาไปฟังเสียงญาญ่าว่ากับอาการนี้ว่าดีขึ้นแล้วค่ะ
ครับ
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นค่ะก็ตอนที่พักตอนที่ไม่ได้ทำงานก็ทำแผลทุกวันค่ะ ก็ค่อยๆค่อยๆเนื้อค่อยๆเต็มค่ะตอนนี้เหลือ4รูค่ะก็ต้องรักษาไปเรื่อยๆแผลเป็นคงจะ ยากนิดนึงค่ะอาจจะใช้เวลาแบบเป็นปีกว่าจะจางเต็มที่ค่ะแต่ว่าโชคดีที่เรามีเมคอัพค่ะเราสามารถแบบว่าแต้ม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 ได้
ก็แอบกังวลเรื่องกลัวจะเป็นแผลเป็นนิดนึงตรงขาแต่บอกว่าญาญ่านี่เป็นผู้หญิงที่อดทนมาก
อืม
อืม
เพราะว่าถึงแม้จะแบบแผลค่อนข้างอักเสบเยอะตอนที่เป็นใหม่ๆช่วงเดือนตุลาขาบวมแต่ก็ไปขึ้น
ขึ้น
ใช
คอนเสิร์ตกับพี่ณ
คอนเสิร์ต
่
เดชน์แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังดูแลรักษาแผลแต่ก็ยังทำงานอยู่ตลอด
อืม
แต่คงเข็ดแมงกะพรุนกลัวไปอีกนานเลยนะครับเจอขนาดนี้
เลย ทุกคนคงแบบว่าไม่ให้ญาญ่าลงทะเลอีกแล้ว
นั่นน่ะสินะน่าสงสารนะครับแต่ว่าพระเอกเนี่ยทำไมปากชมพูขนาดนั้นฮะ
กลัว ไม่เข้าใจว่าคนป่วยทำไมปากแดงมาก
นั่นน่ะสิฮะโอ้โห นะเดี๋ยวรอดูหนึ่งในทรวงนะครับ
ค่ะหนึ่งในส่วนตอนนี้ก็ถ่ายทำไป 90% แล้วคิดว่ากลางปีนี้แหละก็น่าจะได้ดูเพราะว่าใกล้จะปิดกล้องแล้ว ส่วนใครที่คิดถึงน้องญาญ่าก็ช่อง
ครับ
3 SD ช่อง 28 นะคะ ซีรีส์สี่หัวใจแห่งขุนเขาทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นี่แหละ 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นก็ติดตามได้ มีน้องญาญ่าแสดงด้วยก็ติดตามกันค่ะทั้งหมดนี้คือเป็นข่าวบันเทิงที่นำมาฝากเช้านี้ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
มาที่ละครอีกหนึ่งเรื่องกันบ้างค่ะ เรื่องนี้หนึ่งในทรวงของผู้จัดพี่แหม่มทิติมานะคะ ที่เราบอกกันไว้ว่าเริ่มที่จะถ่ายทำกันต่อแล้วหลังจากที่เปิดปีใหม่มาค่ะ ปกติที่เราจะได้ชมกันค่ะคุณอาร์มก็จะเป็นฉากพ่อแง่แม่งอนของหนุ่มเจมส์จีกับสาวยายาอุรัสยานะคะ แต่ว่าวันนี้พิเศษค่ะมีเป็นฉากหวานสวีทของทั้งคู่นะคะ ก็เป็นฉากกุ๊กกิ๊กในโรงพยาบาลค่ะ ที่คุณหนึ่งหรือว่าหนุ่มเจมส์จิประสบอุบัติเหตุและทำให้คุณปุ้มหรือว่าน้องยาย่าเนี่ยนะคะ ต้องไปให้กำลังใจติดขอบเตียงเลยค่ะ
ฟินกันสุดๆ กับฉากหวานกุ๊กกิ๊กของคุณหนึ่งและคุณปุ้ม รับบทโดยคู่พระนางเจมส์จิรายุ ญาญ่าอุรัสยา ที่มีทั้งโอบประคอง ทั้งจับมือทั้งส่งตาหวานให้กัน ในละครรีเมคเรื่องหนึ่งในทรวง ผลงานผู้จัดพี่แหม่มทิติมา ซึ่งเมื่อคุณหนึ่งนั้นประสบอุบัติเหตุต้องพักฟื้นที่โรงพยาบาล คุณปุ้มก็ตามมาให้กำลังใจกันถึงขอบเตียง งานนี้เรียกว่าจากคู่กัดกลับกลายมาเป็นคู่รักเลยล่ะครับ
คือไม่ได้เจ็บมากแต่ว่าอยาก อยากวางแผนให้นางเอกบอกรักให้ได้ครับให้ใจอ่อนให้ได้
อยากให้มาแบบว่าเอาใจ
ใช่ให้มันอ้อนอ้อน
เพราะว่าทั้งเรื่องเราจะแบบว่าไม่ถูกกันค่ะแต่ว่ากัดกันไปกัดกันมาเพิ่งรู้ตัวเองว่าจริงๆเราก็เป็นห่วงเขาอะไรอย่างงี้
อืม ยอมใจอ่อนสักที
อืม
ก็
ก็นิดนึงค่ะนิดนึงค่ะ
สนุกดีครับก็เขินๆดีครับ
งานนี้ยังได้เห็นพระเอกหนุ่มเจมส์จิในลุคคนป่วยน่าสงสาร ซึ่งน้องญาญ่าก็บอกว่าดูเซอร์ดี เพราะปกติมักเห็นแต่หนุ่มเจมส์ในลุคเนียบๆส่วนหนุ่มเจมส์บอกการเข้าฉากกุ๊กกิ๊กส่งตาหวานให้น้องญาญ่านั้นเล่นไม่ยาก
ก็พี่ย่าก็สวย
อืมนี่ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไม่ค่ะจริงๆเจมส์น่ารักมากเลยยิ่งปิดหน้านี่แบบว่าหล่อมากหล่อมากจริงๆนี่ชมนี่ชม
แล้วไม่ชมผมกลับบ้างเหรอ อันนี้ชมหรือด่าครับ ขอบคุณครับ
นอกจากนี้น้องญาญ่ายังได้เล่าให้ฟังว่าแผลแมงกะพรุนที่ขาขวานั้นอาการดีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งช่วงที่ไม่ได้ทำงานก็ทำแผลทุกวัน ส่วนละครเรื่องหนึ่งในทรวงตอนนี้ถ่ายทำไปแล้วกว่า 90% แฟนๆละครได้ติดตามชมกันต้นปีนี้แน่นอนครับ อากนิตวิเชียรเจริญรายงาน
แบบซึ้งๆเธอทำให้ฉันรัก พูดก็ไม่ชัดแล้วจะไปพูดตามยังไงอะโอ้ย โอ้ยโอ้ย
ครับ ได้ครับ เก็บแล้วกัน